ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตลอดช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา หรือว่าตั้งแต่ปี 2010 เนี่ย เซร์คิโอ รามอส คือกองหลังที่รักษามาตรฐานการเล่นให้อยู่ในระดับสูงมาโดยตลอด โดยรามอสย้ายมาจากเซบีย่ามาอยู่กับราชันชุดขาวในปี 2005 ด้วยค่าตัว 27 ล้านยูโร ก่อนประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับทีม ด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้า 4 สมัย โกปาเดเร 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 4 สมัย และเจ้าตัวยังประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับทีมชาติสเปน โดยพาทัพกระทิงดุเนี่ยคว้าแชมป์ยูโร 2 สมัย และก็แชมป์โลกอีก 1 สมัย ซึ่งปัจจุบันรามอสรับค่าเหนื่อยกับทีมอยู่ที่ 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 7.1 ล้านบาท แล้วถ้าหากว่าคิดเป็นปีแล้วก็จะตกราวๆ 10.4 ล้านยูโรต่อปี หรือคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 372 ล้านบาทต่อปี และด้วยทรัพย์สินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ รวมถึงรายได้ที่ผมได้บอกไปเมื่อครู่ทำให้รามอสถูกประเมินความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ 80 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,600 ล้านบาท ซึ่งวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาดูกันว่า รามอสเนี่ยจะมีของเจ๋งๆแบบไหนไว้ในครอบครองบ้าง กับ 10 ทรัพย์สินแสนแพงของเซร์คิโอ รามอส อันดับ 10 ปาเต้ฟิลิป 59801R เริ่มกันที่ชิ้นแรกกับนาฬิกาสุดหรูสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์กับแบรนด์ปาเต้ฟิลิป และของเซร์คิโอ รามอสเป็นรุ่นปาเต้ฟิลิป 5980-1 โดดเด่นด้วยตัวเรือนสีทอง rose gold บริเวณหน้าปัดพื้นหลังสีดำตัดกับตัวเรือนได้อย่างลงตัวทำให้ดูหรู ดูแพงแบบสุดๆ เปิดราคามาที่ 100,000 เหรียญหรือประมาณ 3,300,000 บาท อันดับ 9 Fiat 600 เริ่มต้นกันที่รถคันแรกของรามอสกับเจ้า Fiat 600 รถทรงคลาสสิกสีเลือดหมูสุดแนว ที่เจ้าตัวได้มาเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งดูแล้วก็เข้ากับคนเท่ๆอย่างรามอสไปอีกแบบนะเนี่ย สนนราคารถคลาสสิกเมืองนอกจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน10,000 เหรียญหรือประมาณ 320,000 บาท ส่วนตลาดในไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทเนี่ยแหละว่าตามตรงก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะเนี่ย <laughs> ต่างจากในสนามลึกลับเลย อันดับที่ 8 BMW X5 มาต่อกันที่รถคันที่ 2 ของกองหลังแชมป์โลกกับ BMW X5 รูปทรง SUV สุดหรู มาพร้อมกับรูปทรงอันสวยงาม ดูสปอร์ต ที่นั่งภายในกว้างขวาง เหมาะกับการใช้เดินทางไปไหนมาไหนเป็นครอบครัว ที่ไปกันได้หมดทั้งบ้านทั้งภรรยาและลูกๆอีก 3 คนของเขา โดยราคานั้นอยู่ที่ 60,000 เหรียญหรือประมาณ 2 ล้านบาท ซึ่งราคาในไทยรวมภาษีแล้วก็จะประมาณ 5 ล้านบาท ผ่อนประมาณเดือนละ 50,000 บาทเอง <laughs> ชิล ชิลมาก อันดับ 7 Audi A8 ในปี 2019 ซีนาดิน ซีดานและนักเตะในทีมชุดใหญ่ทุกคนได้รับของขวัญคริสต์มาสจาก Audi สปอนเซอร์ของสโมสร โดยผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเยอรมัน มี choice รถยนต์ในรุ่นต่างๆ ให้นักเตะเลือกได้คนละคัน และสามารถเลือกสีได้ตามต้องการ งานนี้กัปตันทีมอย่างเซร์คิโอ รามอส จึงเลือกโมเดลที่มีราคาแพงสุดอย่าง Audi A8 สี Lunar Blue ที่ให้อัตราเร่งสูงถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคา 86,000 ปอนด์ หรือราวๆ 3.37 ล้านบาท อันดับที่ 6 Porsche 911 Carrera S อันดับที่ 6 นี้เป็นรถคันที่ 4 ของเซร์คิโอ รามอสกันแล้วนะครับ กับ Porsche 911 Carrera S รถสปอร์ตที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ดูวัยรุ่นและดูเท่แบบสุดๆ และคันนี้เจ้าตัวซื้อมาตั้งแต่ปี 2013 แล้ว โดยราคาอยู่ที่ประมาณ 160,000 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 5.2 ล้านบาท โดยราคาในไทยที่ตลาดรถมือสองนั้นอยู่ที่ราวๆ 8-10 ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่ 5 Mercedes AMG G63 หนึ่งเดียวในลิสต์นี้กับยนตรกรรมสุดหรูสัญชาติเยอรมนีอย่าง Mercedes AMG G63 รถทรง SUV คันที่ 3 ในลิสต์นี้ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่บึกบึน แข็งแกร่งดุดัน แต่แฝงไปด้วยความเรียบหรูดูแพงในตัว ประกอบกับตัวคันสีดำทำให้ดูเข้มขึ้นไปอีก โดยราคาของเจ้านี่อยู่ที่ 172,000 เหรียญหรือ 5.6 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นราคาในไทยรวมภาษีแล้วก็จะตกอยู่ที่ราวๆ 14 ล้านบาทนะครับ อันดับ 4 Audi R8 Spider คันต่อมาเป็นรถอีกหนึ่งคันจากค่าย Audi กับเจ้า Audi R8 Spider ซึ่งรถคันนี้รามอสได้มาจากการที่ Audi ที่เป็นสปอนเซอร์ของราชันชุดขาว ได้มีการแจกรถยนต์ให้นักเตะคนละคันในปี 2017 ซึ่งรามอสได้เลือก Audi R8 Spider รถสปอร์ตสุดเท่ที่มาพร้อมดีไซน์ที่แสนจะโฉบเฉี่ยวสวยงาม และเทคโนโลยีในการขับขี่ที่ทันสมัย แถมมีลูกเล่นเปิดประทุนที่สามารถโชว์ความเท่ของเจ้าของรถ ออกมาให้เห็นได้แบบเต็มตาเลยทีเดียว โดยราคาของเจ้ารถคันนี้ตกอยู่ที่ราวๆ 230,000 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 7.5 ล้านบาท แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของในเมืองไทยแล้วก็ต้องเตรียมเงินประมาณ 18 ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับ 3 Aston Martin DB11 และแล้วเราก็เดินทางมาถึงทรัพย์สินที่เป็นประเภทรถคันสุดท้ายในลิสต์นี้กันแล้วนะครับ กับเจ้า Aston Martin DB11 ยนตรกรรมสุดหรูสัญชาติอังกฤษ รถยนต์ 2 ที่นั่งสไตล์สปอร์ตที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่เท่แบบสุดๆ ดูโฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่เหมือนใคร บวกกับเทคโนโลยีการขับขี่ที่ทันสมัยทำให้รถคันนี้เหมาะกับคนเท่ๆอย่างเซร์คิโอ รามอสแบบสุดๆเลย และเจ้า Aston Martin คันนี้ ราคาแรงเอาเรื่องเลยทีเดียว อยู่ที่ 250,000 เหรียญ หรือประมาณ 8.1 ล้านบาท แต่ถ้ารวมภาษีในไทยแล้วก็กระโดดไปที่ 21 ล้านบาท อันดับ 2 Fairline Squadron 78 บนถนนมันจบไปแล้ว เรามาต่อกันบนทะเลกันบ้าง กับเจ้า Fairline Squadron 78 เรือยอชต์สุดหรูที่ต้องเงินเหลือจริงๆถึงจะซื้อ ซึ่งเจ้านี่เหมาะกับการจัดปาร์ตี้อาบแดดกลางทะเลแบบสุดๆ โดยตัวเรือมีความยาวถึง 24.38 เมตร ภายในมีห้องพักขนาดใหญ่ 4 ห้อง เฟอร์นิเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังหรูหราแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน โซฟา ทีวี ห้องครัว บาร์ ห้องน้ำ แถมยังมีอ่างแช่น้ำบนดาดฟ้าอีกด้วย โดยรามอสเคยใช้เจ้านี่จัดปาร์ตี้ผ่อนคลายก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2017 โดยมีเพื่อนร่วมทีมอย่างลูก้าโมดริชและลูคัสบาสเกสมาร่วมแจมด้วย สนนราคาของเจ้าเรือยอชต์ลำนี้อยู่ที่ 4.8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 216 ล้านบาท โอ้แม่เจ้า อันดับหนึ่งบ้านสุดหรูในกรุงมาดริด และแล้วเราก็เดินทางมาถึงทรัพย์สินอย่างสุดท้ายของเซร์คิโอ รามอสในคลิปนี้กันแล้วนะครับ กับบ้านสุดหรูในกรุงมาดริดที่เจ้าตัวและภรรยาร่วมกันซื้อ โดยมีมูลค่าสูงถึง 5.9 ล้านยูโร หรือประมาณ 211 ล้านบาท โดยทั้งคู่ได้built-in ใหม่ทำให้มูลค่าของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 12 ล้านยูโร หรือประมาณ 430 ล้านบาท ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราราคาแพง และเพียบพร้อมไปด้วยห้องต่างๆ ครบครัน เรียกได้ว่าหลังจากแข่งบอลมาเหนื่อยๆเนี่ย ถ้าได้พักที่บ้านอันสุดยอดแบบนี้กับภรรยาและก็ลูกๆแล้วก็ คงเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย และก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 ทรัพย์สินแสนแพงของเซร์คิโอ รามอส เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจหรือเปล่า และในคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ 10 ทรัพย์สินแสนแพงของใคร หรืออยากให้จัดอันดับเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ถ้าผมทำให้ได้ผมก็จะทำเพื่อท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า